Get fucking going.
4 3 2เฮ้ย4 3 2 1เฮ้ย
<laughs>
1ไป โอเค ไป
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว วิ่งเลยพวก
ไม่เปิดรายการอ่ะ
สวัสดีครับเดี๋ยวพบกับ UncleT กับ despadoz นะครับแล้วเราก็
There's the captain's boat. This is gonna be easier than I thought.
ยิงอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> ไปบูเลยบูเลย เอ้ยยิงเพื่อนเหรอวะเนี่ย
อ่ะจอ
นี่ เอ้ยเหมือนมึงตายยากกันนักวะฮะ มีข้างบนหนึ่งตัว
Reloading! Do not lose sight!
ไปเดินต่อ ไม่มีแล้วไม่ใช่เหรอ
มี
ไหนอะมัน mark ได้ไหมอะ ไม่ใครยิงมาเนี่ยอ๋อนี่
โอ้ ใครเอา RPG มายิงกู
โอ้มึงไม่เห็นกูใช่ไหมมึงไม่เห็นกูใช่ไหมอย่าเพิ่งเห็นกูนะอย่าเพิ่งเห็นกู อ้าวไปช่วยด้วย
อะไร
มันยิงกูแล้วเนี่ยเห็นไหม โอ้ยเจอเหยื่อ headshot ไม่โดนเหรอวะ
สัตว์มึงใช้สไนอ่ะไอ้เหี้ยดูปืนกูบ้าง
Headshot Headshot
มึงเข้าใจอารมณ์คนบูไหม้
โอ้ยโอ ย frame rate ตก frame rate ตก
อ้าว
เหลือ20เมื่อกี้
ไม่เป็นไร20ยังใช้ได้อยู่
ใช้ได้เหรอ
ได้ นี่กูลื่นมากอ่ะ
ใช่เหรอ ก็กูถ่ายไงประเด็นเนี่ย last shot
ข่วย
Checkpoint reach กด T to battle cry อะไรวะ
ยิงแรงขึ้นเปล่าไปเท่าคาย
แต่รู้สึก frame rate ตกอีกแล้วอะ
ไปปรับก่อนไหม
ไม่เอาไม่ปรับสด
อ๋อ เจ็บแผลเรา
Last shot
เต้ยมึงคุยมากเลยนะวะ
<laughs> มันมาอีกแล้ว
ปล่อยมึงโม้คนเดียวดีกว่า
เฮ้ยกู snipe ตายไหม
ไม่ตาย
เอ้ย
RPG RPG บ่ได้ โอ้ย
My vote is we keep going this
ทำไมกูต้องได้ last shot ด้วยวะ
Not this way.
อะไรเอ้ยเฮ้ย เอาไบรีบเกินอ่ะกูตามไปไม่ทันเลยเห็นไหม
อะไรโอ้วิ่งช้าเอง
โอ้โห
โอ้
ยิงให้ละ
แต่กูบู๊เองข้างหน้าปล่อย
Reloading.
กูขอ
โอเค
เอา
เดี๋ยวคอยสนับสนุนข้างหลัง
ไอ้สัตว์วิ่งไปไหนแล้ว
เอ้ยตกใจ
That is the plan.
เป็นใคร
Reloading!
เฮ้ยมันยังไม่ตายเนี่ยนึกว่าตายแล้ว
You wanted this, right? Huh? That one's hanging kind of funny.
เสียงมึงไม่อย่างฮาเลย
Clear first, then we look.
เวลาที่มันมากครับครับฟาคาย
See you again เชิญ มีอยู่ไกลๆตัวหนึ่งกูยิงกันแล้วตายไหม
โอ้ยจะตายแล้ว
เดี๋ยวยิงไกลๆให้ กูไม่โดนเลยเว้ย
Headshot headshot 3ตัวติด
แล้วทำไมกูยิงไม่โดนวะ
Headshot
เอาใกล้ๆขนาดนี้มึงยังยิงไม่โดน กูต้องยิงโดนแล้วจังหวะนี้
เลเวล2 up แล้ว
โอ้ยไปช่วยด้วยข้างหลังหลังหลังโอ้ยจะตายจะตาย
ไหนไหน
ข้างหลังอยู่ข้างหลัง อ้าว อยู่ดีนอนเฉย
อยู่ดีๆก็ลงไปนอนลงไปนอนอยู่ที่
อยู่ที่โคน ข้างหน้าหนึ่ง
เฮ้ยหนีไปไหนแล้วไอสัตว์ ไม่ไหวกับมึงอะนะขอตุยตูดหน่อยได้ไหมเนี่ย
Here we go.
นี่ไง มึงทำอะไรวะนั่นน่ะ
I have reload.
Success
ซักเซตเลยซักเลยสัตว์
ซักเลยซักไม่ดี
Hello? Someone out there? Let me out.
ซักไม่ดี
เอาไปตรงนั้นเหรอนั่นน่ะ โอ้ยไปเลยตกเลย19
เดี๋ยวเปิดพัดลมก่อนไอ้เหี้ย CPU ร้อนชิบหาย
ยิง
โอ้
ตกใจ
อีดำ
Terima kasih.
แต่ละมากาเซ่
I was fishing when those pirates. Very rich,
อีดำ
but the outsiders chasing the Englishman.
อีดำมึงน่าตบมาก
He just came through going on about some ruins
ดูหัวกูขาวๆเนี่ยหน้าดำๆเนี่ย
after his money.
โอ้มีรอยสักเต็มไปหมดเลย
Look,
ทำไมมึงดำ เงี้ย
you will need someone who knows the island. And I need people that are not afraid of
อันนี้มึงได้ ผู้หญิงเหรอนึกว่าผู้ชาย
เอาเรื่อง ผู้ชายไม่ใช่เหรอวะ
Split the money with me, and I'll be your right-hand man.
เออมันแกเป็นผู้หญิง วะ
I'm Sito.
แอมซิโต เอาไป
We'll need my boat.
โอเคซักไม่ ดี
Hope you're good with a wrench.
อุ้ย ระวังมึงจะเจอตัวซั่มให้หนำใจด้วย
<laughs> อยู่ในแม่น้ำ
มันดักซุ่มรอมึงอยู่
พอแค่นี้ก่อนไหม test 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 เฉยๆโอเคงั้นก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
เอาดิ
บายสวัสดีดิ
สวัสดีครับ
โอเค